เยลลี่ GUMMY หนึ่งกิโลกรัมนะคะ เพื่อนเรามาป้ายยาค่ะทุกคนเอาแบบรวมรสมาเลย ซึ่งก็มีอยู่ทั้งหมดห้ารสนะคะ ลองมานับดู เออว่ามันจะถึงร้อยจริงหรือเปล่าร้อยองุ่นเขียวนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบเจอกับบูมบีมในช่วงนักเขียนพาชิมกันอีกแล้วนะคะ และในวันนี้สิ่งที่บูมบีมจะมาพาชิมก็คือ นี่เลยค่ะทุกคนเยลลี่ GUMMY หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ซึ่งอยากจะบอกว่าลูกอม GUMMY เนี่ย เพื่อนเรามาป้ายยาค่ะทุกคน คือเพื่อนเรามาป้ายยา คือเพื่อนเราบอกว่าเฮ้ยลูกอมอันเนี้ยมันเคี้ยวเพลินมากมันอร่อยมากแล้วเพื่อนเราก็คือซื้อเป็นกิโลกิโลเราก็แบบว่าเฮ้ยแล้วลูกอมทำไมเราจำเป็นที่จะต้องซื้อลูกอมเป็นกิโลมากินด้วย แบบว่า คือ ลูกอมอ่ะทุกคนคำว่าลูกอมอ่ะบางทีเราก็ซื้อแบบไม่กี่เม็ดมากินก็ได้อะไรเป็นซองแบบห้าเม็ดสิบเม็ดอย่างเงี้ยแต่เพื่อนเราคือซื้อเป็นกิโลเราก็เลยมีความสงสัยว่ามันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอแล้ว ลูกอมเนี่ยขายดีมากทุกคนเราเห็นใครก็ซื้อเราก็เลยแบบ อ่ะก็ต้องมาชิมแล้วป่ะวันนี้ว่าจะรสชาติเป็นยังไงจะอร่อยเหมือนที่เพื่อนว่าไหมเราก็เลยแบบไปตำมาทุกคนหนึ่งกิโลราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็คือแบบทุกคนได้เยอะมาก ทุกคนดูหนึ่งกิโล ได้เยอะมาก แล้วก็ ทางร้านนะคะก็จะมีขายแบบครึ่งกิโลอะไรอย่างงี้ด้วยนะแต่ว่าเราแบบเรามารีวิวไงเราต้องซื้อมาเป็นกิโลทุกคนเออก็เลยซื้อมาเป็นกิโลเลยนะคะก็แล้วเขาจะมีแบบให้เลือกรสด้วยนะแบบว่าจะเอารสอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอ่ะเอาแบบรวมรสมาเลยซึ่งก็มีอยู่ทั้งหมดห้ารสนะคะทุกคนมีสตรอเบอรี่มีองุ่นเขียวมีองุ่นม่วง มีมะม่วงนะคะแล้วก็มีพีชนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราก็จะมาชิมในวันนี้นะคะว่าแต่ละรสชาติจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่าก่อนอื่นทางร้านบอกว่า หนึ่งกิโลกรัมนะก็จะได้แบบประมาณร้อยกว่าเม็ดเลยทุกคน เราก็จะ ลองมานับดูเออว่ามันจะถึงร้อยจริงหรือเปล่าร้อยกว่าเม็ดอย่างที่ทางร้านบอกจริงๆหรือเปล่าแล้วก็ทางร้านทุกคนทางร้านคือแถมลูกอมมาให้อีกสี่เม็ดด้วยนะแต่ว่าเป็นคนละยี่ห้อกันนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาชิมอันนี้ด้วยว่าจะรสชาติเป็นยังไงนะแต่ว่าเดี๋ยวเราชิมอันนี้ก่อนอันที่เราซื้อมาก่อนนะคะ นี่นะทุกคนก็จะเป็นลูกอมนะคะหนึ่งกิโลเดี๋ยวเราจะมาเทให้ดูแล้วก็นับให้ดูเลยนะคะว่าจะได้กี่เม็ด นี่นะ แกะเลย นี่ นี่นะ อ่ะ เรียงไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ร้อยห้า ร้อยหก ร้อยเจ็ด อ่ะ ได้ประมาณร้อยเจ็ดนะคะ นี่นะคะทุกคนก็คือนี่ ลูกอมทั้งหมดนะคะ ลูกอม GUMMY ทั้งหมดนะที่เรานะคะได้นับให้ทุกคนดูแล้วเนาะ ว่ามีประมาณหนึ่งร้อยกว่าเม็ดจริงๆนะคะสำหรับหนึ่งกิโลนะ ก็จะมาชิมกันดีกว่าค่ะว่าจะรสชาติเป็นยังไงนะคะ ขอเริ่มที่อะไรดีเอ่ย องุ่นเขียวแล้วกันนะ นี่ นี่นะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน นี่ องุ่นเขียวนะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย มีความแบบเม็ดใสๆเนาะ แบบเป็นเยลลี่ใสๆ อืม อืม เยลลี่ GUMMY คลาสสิก คือเขาอะจะมีความแบบ เยลลี่ที่แบบว่า หนึบๆอะทุกคน เออ มีความแบบหนึบๆ แล้วก็ได้กลิ่นองุ่น ได้กลิ่นองุ่นชัดมาก องุ่นเขียวชัดมาก อืม หวานนะ ถือว่าหวาน อืม ก็แบบหนึบๆเนาะทุกคน มีความแบบหนึบๆ เออ ถึงว่าเพื่อนเราถึงชอบกิน เคี้ยวๆๆแล้วมันก็หมดไปเลยอย่างเงี้ย แบบ แบบมันอร่อยอ่ะ มันมีความแบบเคี้ยวเพลินอ่ะ แบบกินเม็ดนึงเคี้ยวๆแล้วก็อ่ะ กิน กินเม็ดต่อไปเลยดีกว่า เออ ถึงว่าแหละ ทำไมต้องซื้อมาเป็นกิโล เพราะว่ามันเป็นมีความเคี้ยวเพลิน นี่นะคะ รสพีช นี่ รสพีชนะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็ข้างในนะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ แต่ว่ารสพีชอ่ะ เขาจะแบบ เขาจะไม่ได้ใสเหมือนสีเขียวเมื่อกี้เนาะ อืม รสพีช เรารู้สึกว่า ตอนเคี้ยวอ่ะ เขาจะมีความ หนึบ หนึบ หนึบกว่า หนึบกว่าสีเขียว สีเขียวจะมีความแบบเคี้ยวง่ายกว่า อันเนี้ยเรารู้สึกถึงแบบ เยลลี่ผลไม้ที่มันเป็นลูกเต๋าอะ ที่เราเคยรีวิวไปแล้วอะทุกคน เออ ที่มันเป็นลูกเต๋าสี่เหลี่ยมอะ เนี่ย พอๆกันเลยแบบมีความแบบเคี้ยวแบบประมาณเดียวกันเลย มีความหนึบหนึบหนึบกว่าสีเขียวเมื่อกี้ เมื่อกี้เขาจะมีความแบบ เคี้ยวง่ายกว่า แต่นี้จะมีความขึบหนึบกว่า แล้วก็สู้ฟันกว่า อืม น้ำพีชก็อร่อยนะเนี่ย กลิ่นพีชก็คือแบบพีชพีชเลยอะ มาก หอมมาก อืม ความหอมหอมอะอันเนี้ย ต่อไปสตรอเบอรี่ <laughs> สตรอเบอรี่เลย นี่นะ นี่ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ สตรอเบอรี่ นี่ อืม สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่จะมีความใสทุกคน นี่สตรอเบอรี่เขาจะมีความใส เนี่ยใสเหมือนองุ่นเขียวเมื่อกี้เลย แล้วก็หอมหอมทุกอันอะทุกคน หอมทุกกลิ่นเลย อืม สตรอเบอรี่มีความ เหมือนองุ่นเขียวที่แบบเคี้ยวง่าย อืม แต่หอมนะเนี่ย มีความหวาน สตรอเบอรี่หวาน รู้สึกว่าหวาน ไม่แน่ใจว่าหวานกว่าองุ่นเขียวหรือเปล่านะ แต่รู้สึกว่ามันหวานอะ สตรอเบอรี่นะ ต่อไปนี่นะคะ นี่มะม่วง มะม่วงนะ จะเป็นแบบนี้ นี่นะ มะม่วงจะเป็นสีทึบ นี่มะม่วงเป็นสีทึบ เหมือนพีชเมื่อกี้เลย อืม หอม หอมมะม่วง อืม อืม มะม่วง <laughs> มะม่วงที่แบบมะม่วงมะม่วงอ่ะ อืม มะม่วง ถึงจะทึบนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่า มันจะเคี้ยว เคี้ยวหนึบ กว่าสีเขียว ที่เป็นแบบใส สีเขียวกับ เนี่ย องุ่นเขียวกับสตรอเบอรี่ที่เป็นแบบใสหนึบกว่านิดนึง แต่ว่าไม่หนึบเท่าพีช อืม เฮ้ย อร่อยเนี่ย เฮ้ย เราชอบมะม่วงนะ นี่อาจจะเป็นแบบนี้เลย องุ่นม่วง ลุ้นกันว่าจะเป็นแบบใสหรือทึบ อุ้ยหอม เป็นแบบใสนะทุกคน นี่องุ่นจะเป็นแบบใสนะ องุ่นม่วงเป็นแบบใส ชิม อืม องุ่นม่วงเคี้ยวง่าย เคี้ยวง่ายเหมือนสามอันนี้ โอ้ยองุ่นองุ่นเลยอะ <laughs> จริงก็คือองุ่นองุ่นเลย สามอันนี้ มีความแบบเคี้ยวหนึบ หนึบแต่ว่าเคี้ยวง่ายกว่า สองอันนี้ อันนี้เพิ่มระดับความหนึบขึ้นมาอีกนิดนึง วันนี้หนึบมาก พี่ก็คือหนึบมาก ส่วนตัวแล้วอ่ะ ความชอบนะ เราชอบความหอมของพีชมาก เพราะแบบเขาหอมพีชแบบหอมหอมอ่ะ แต่อันอื่นหอมไหม หอมเหมือนกัน แต่ว่าพีชรู้สึกว่าแบบ หอมหอมมากกว่าเพื่อน อืม ส่วน ความเคี้ยวง่าย เรายกให้สามอันนี้ เพราะว่าเคี้ยวง่ายแบบเคี้ยวเพลินน่ะทุกคน สมมติว่าเราอ่ะนั่งทำงานนั่งปั่นนิยายใช่ปะ ถ้าเราเคี้ยวสามรสเนี่ย เราคงจะแบบหยิบมากินแล้วก็หยิบมากินแล้วก็หยิบมากินเรื่อยๆอ่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเคี้ยวพีชใช่ปะ เราคงจะเคี้ยวอยู่แบบนานพอสมควรแบบอาจจะเคี้ยวแล้วก็ทำงานไปแล้วก็นานๆกินอันนึงอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยคือแบบ กินได้เรื่อยๆ เพราะว่าแบบมันมันกินง่ายเคี้ยวง่ายเนาะ แต่อันนี้ก็จะมีความหนึบเราก็ต้องต้องแบบ เออ ใช้ความแบบว่า เคี้ยวมันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถามว่าแบบมันมันหนึบแบบแข็งไหมมันไม่ได้แข็งนะทุกคน ก็อย่างที่เห็นนะคือแบบมันกัดง่าย มันมีความแบบหนึบๆเฉยๆอะ แต่แค่ว่ามันหนึบกว่าอันพวกนี้ เข้าใจแล้วว่าทำไมเพื่อนถึงซื้อมาทีละหนึ่งกิโล เพราะว่ามันมีความเคี้ยวแบบเพลินแล้วเคี้ยวหนึบแล้วก็กินได้แบบทีละหลายเม็ดอะทุกคน เออ มันไม่ได้แบบว่ากินเม็ดเดียวเราจะจบอะ เรารู้สึกว่าเออเราอยากกินเรื่อยๆ เราอยากแบบกินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็เอ่อลูกอม GUMMY เนี่ยนะคะ ก็อย่างที่บอกแหละ เราซื้อมาหนึ่งกิโล ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคน แล้วได้ประมาณร้อยกว่าเม็ด ก็แบบตกเม็ดละแบบบาทนิดๆ ซึ่งแบบเรารู้สึกว่า บาทเดียว โอ้คุ้มนะ ลูกอมอะบาทเดียวแต่แบบ มันก็เคี้ยวแบบเพลิน แล้วก็แบบมันก็ชิ้นใหญ่ด้วยนะ แบบ เออมันก็เพลินดีอะ เออถือว่าราคาโอเคมากนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวบุมบิมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ก็สามารถตามไปซื้อกันได้นะคะ ก็ถ้าใครไม่แน่ใจว่าจะชอบไหม ก็ซื้อแบบครึ่งกิโลก็ได้ ก็ประมาณแปดสิบห้าบาทนะคะ ครึ่งกิโลเนาะ แต่ที่เราซื้อมาก็คือโลนึงไปเลย จุกๆ จึ้งๆ <laughs> แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะหมด หรือว่าอาจจะหมดเร็วก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเคี้ยวเพลินเนาะ ก็ อุ๊ย เกือบไปแล้ว จะจบคลิปแล้ว แต่ว่าลืม ลืมว่ายังไม่ได้ชิมลูกอมที่เขาแถมมาให้นะคะ ก็จะมีสี่รสนี้นะ เนี่ยทุกคน เนี่ยทุกคนหน้าตาน้องก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นลูกอมอะไร นี่นะคะ นี่เป็นสีรสนี้ อืม อืม ก็มาชิมดีกว่า เผื่อว่าถ้าอร่อยเดี๋ยวเราจะตามไปซื้ออีก คือ เพราะว่าติดใจแล้วนะร้านนี้คือแบบเขาน่ารักอะ เขาแถมลูกอมมาให้ด้วย อีกสี่เม็ด อะ ดูว่ามันจะเป็นยังไง อะไรยังไง สำหรับลูกอม อุ๊ย อุ๊ย เขาเป็นแบบนี้ทุกคน นี่เขาจะมีความแบบใสๆอย่างนี้เลย เนี่ย ลูกอม อันนี้รสแอปเปิ้ลเหรอ หรืออะไรอะ หรือพีช เนี่ยทุกคน เราคิดว่าเขาจะออกมาเป็นสีชมพูแต่แบบออกมาเป็นแบบสีใสๆอย่างนี้เลย เอ้ย ดูน่ากินดีนะ ชิม อืม เฮ้ย อันนี้มีไส้ข้างใน อืม เฮ้ย ก็อร่อยดีนะ เฮ้ย ทุกคน อันนี้อร่อยดีนะ ตามไปซื้อกันได้ที่ร้านนี้เลย นะ ตามไปซื้อกันได้ เราขอชิมอีกเม็ดหนึ่ง นี่อันนี้รสองุ่น ขอลองแกะ นี่ข้างในก็จะเป็นใสๆแบบนี้ อ๋อ ทุกคนเห็นปะ อันนี้คือแบบมีไส้ ก็คือแบบข้างนอกอ่ะเขาจะมีความใสๆใช่ปะ แล้วเขาก็จะมีไส้อยู่ข้างใน เป็นไส้องุ่น อยากแบบบีบดูอ่ะ เดี๋ยวนะ ลอง เปื้อนช่างมัน เนี่ยทุกคน เนี่ยเห็นปะ เขาจะมีไส้เยิ้มๆแบบนี้อยู่ข้างใน อุ้ย เนี่ยเอามาป้ายยาอีกละ ดูดิ มันจะมีไส้แบบนี้อยู่ข้างใน โอ้เวลากัดไปก็คือแบบ โอ้โห อุ๊ย อร่อยนะ อันเนี้ยแบบมีไส้ อืม อร่อย อืม แต่ว่าเขาจะอร่อยคนละแบบกับอันนี้นะ คือแบบทุกคน ผมควรไปตามอันนี้เพิ่ม แบบมีไส้ เออ แต่อันเนี้ยก็อร่อย คือแบบสมควรจะซื้อทั้งสองแบบ เออ เฮ้ย อร่อยอ่ะ แบบมีไส้อร่อย แล้วก็แบบนี้ก็อร่อย อันนี้เคี้ยวเพลินมาก แต่แบบมีไส้ก็คือแบบมีความ Amazing ตอนที่แบบกัดแล้วก็มีไส้อ่ะ เออ มันรู้สึกแบบอร่อย แต่ว่าอันนี้ก็หวานนะ หวาน <laughs> รู้สึกว่าอันเนี้ยแบบมีไส้อ่ะหวานกว่าแบบไม่มีไส้ แบบนี้อ่ะหวานกว่าแบบนี้ อืม ก็สามารถไปเลือกชิมกันได้ละกัน ถ้าสมมติว่าเออ ไม่แน่ใจว่าแบบนี้เขาจะมีขายครึ่งโลไหม เพื่อนๆอาจจะซื้อแบบนี้ครึ่งโลแบบนี้ครึ่งโลก็ได้นะ ถ้าเขามีขายนะทุกคน แต่แบบนี้มีขายครึ่งโลเพราะว่าเห็นอยู่ แต่อันนี้คือไม่เคยส่องเลยไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไงแค่แค่แบบเห็นแวบๆแต่แบบไม่ได้รู้ว่าเออมันคืออะไรยังไงอะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ คลิปการชิมนะคะ ทุกคนอม GUMMY นะ ที่แบบเออ เห็นเขาซื้อกันเยอะแยะนะ ก็มาชิมให้กับเพื่อนๆแล้วนะคะ ว่าออกมาเป็นยังไง แล้วก็ได้ปริมาณเท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าใครสนใจตามไปซื้อได้นะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้บูมบีมขอตัวไปก่อนก็แล้วกันนะคะสำหรับคอนเทนต์นักเขียนพาชิมเนาะถ้าใครนะคะ อยากจะมาแนะนำอะไรให้บูมบีมไปชิมนะคะ มาป้ายยาได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ ว่าอันนั้นอันนู้นอันนี้อร่อยนะพี่ไปชิมนะเผื่อพี่จะชอบหรือว่าอาจจะเป็น feel แบบเฮ้ยพี่หนูอยากรู้จังเลยว่าอันนั้นอันนี้รสชาติยังไงพี่แบบไปซื้อมารีวิวให้หนูดูหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้ ถ้าสมมติว่าสินค้าที่เพื่อนๆแบบว่ามาป้ายยาให้กับเราแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อมารีวิวนะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะบูมบีมขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปฝากทุกคนกด subscribe ช่องของบูมบีมด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิป ขอบคุณทุกคนที่กด subscribe ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆของเพื่อนดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย